แล้วก็ล้างผักก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ที่จริงต้องสวัสดีครับ ขอสวัสดีครับก่อนนะ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดู ขยายย่อได้ไหม อ๋อ นี่แสงโถ่เอ้ย อ้าว ล้างผักก่อน แต่ไม่ได้เกี่ยวที่จะทำนะ ผมจะทำตุ๋น ซื้อสันคอหมูมาทำ ไม่ใช่สัน อะไรวะ จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวค่อยดู อันนี้ล้างเฉยๆนะ ทดสอบโทรศัพท์ใหม่ ล้างไปซะนะครับพี่น้องครับ โอ้โห สีแล้ว แตก โอ้ สีสดใสขนาดเลย กล้องดีแฮง ไป เอาไปพักไว้ที่ไหนไม่รู้ ทีนี้ หมูมานั่งเกลือจักหน่อยครับ สันคอหมู จะเอามาต้มใส่อันเก่า เลย นี่ตะแกรง ตะแกรงเอาไปใส่ผักละ เป็นคลิปที่ น่าสนใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต่างเพราะว่า สาหรือเปล่าก็บ่รู้ โอเค เอาขาหักขาหัก ตั้งน้ำ ไม่มี ข่า รากผักชีแล้วก็ กระเทียม ไม่มีพริกไทยก็เลยไม่ใส่ เดี๋ยวรอมันเดือด โอ้ย เกลือเล็กน้อยรสดี โอ้บอเล็กหน่อยแหละ น้ำเดือดแล้วครับ ชวบ เอาหมูลงแล้วหวาน คือสิมีมือจับ ไม่ได้กดอัด เอาลงไปแล้วโถแม่งเอ้ยโอ้ย ขอโทษทีครับพี่น้อง เสียเลย เอารอมันเดือดอีกรอบระหว่างที่เรารอนะ
เรื่อง structure ของหุ้นนะคะ
เราหาแนวกิน
หนูขอย้อนกลับไปที่เขาบอกว่าเขาเป็นหุ้นใหญ่ 51% นะคะ structure แรกของหุ้นเลยนะคะที่เรา คิดกันออกมาค่ะ หนูเป็นคนคิดก่อน ว่าหนูอะ ตอนที่จะเริ่มทำธุรกิจเขาถามว่ายังไงดีพี่ออมหนูบอกว่าที่เราได้จดนะคะ แล้วเวลาผ่านไปเนี่ย เราถ่ายแบบทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ย
ก็จะเห็นน่ะ
เขาโทรมาหาหนู พี่ออมแบบนี้มันจะตัดสินใจอะไรยาก หนูคิดว่าแบบนี้อาจจะขอหุ้นเพิ่มเป็น
ระหว่างที่เรารอแล้วก็หิวข้าว
51% ได้ไหม
เตรียม
แล้วก็ทาง หุ้นพี่ลิสาเนี่ยก็ขอ
ได้กินไหม
ลงอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นการมาปรึกษาทางแฟนหนู นะคะว่าหลักการมันจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ
อร่อย
แฟนหนูก็ให้คำแนะนำไปว่า สำหรับพี่
แฟนคุณก็คือคุณพิธาคุณ
ก็มีถั่ว
ใช่ค่ะ
แอมนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวคุณฟังไว้นะครับเดี๋ยว
มันดียัง
คุณแอมเนี่ยก็มีประเด็นด้วยเหมือนกันนะครับคุณแอมครับเชิญ
กล้องเขาดีจริงๆ
แฟนหนูให้คำปรึกษาไปว่าน้องครีม หัวใจของนักธุรกิจสิ่งแรกเลย
แซ่บ หรือว่าเราหิว
คือความซื่อสัตย์ พูดคำไหนคำนั้น จะให้พี่เขา 10% ต้องเป็น 10% ตามนั้นอันนี้เป็นคำแนะนำของพี่หลังจากนั้นคุณจะทำอะไร
ยังหอนเดือดแสงเข้า เหลือง ดูแล้ว อ๋อ น้ำเดือดแล้ว มันก็ถือ ภาพไม่ค่อย น้ำเดือดเดี๋ยวสัก 15 ก็10 นาที เนาะ ไฟอ่อนๆแล้วค่อยเอา มันดับระบบไฟมา น่ะ หามเลย ไฟดับแล้วพี่น้อง คั่วลูกทุ่งครับ หม้อไฟหน่อยๆ ถึงมันก็บ่มีฟองเลยแหละเนาะ นี่ ตุ๋นไปเลยนานๆ ก็เติมเอาน้ำพะโล้เก่ามานะ มาใส่เดี๋ยวจะต้มอีกสัก ชั่วโมง มาเบิ่งกันครับพี่น้องมันจะเป็นยังไง กินมันสมๆนะครับ ของเก่ามันมีผักด้วยมั้ง เป็นหมูต้มผักกาดผักกาดดองไปแล้วมั้ง ชิมดูแล้วมันเปรี้ยวๆ นี่
เราอาจจะพูดบนโต๊ะนี้สุดท้าย
ต้มเสร็จแล้ว
มันออกมาอันนี้พี่ไม่ได้ว่าน้องมีส่วนนะ
น่าจะออกเปรี้ยวๆ
ออกมาว่า ตัวน้องเองเนี่ยข้อกฎหมายเนี่ย
คุยกล้อง
อาจจะไปได้
นอนตีโอ้ยเขากล้องไม่ได้แล้ว
แต่ในมุมของจริยธรรมเนี่ยมันอาจจะทำให้สังคมเคลือบแคลงใจได้ อันนี้น้องเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ หนูขอเปิดหลักฐานอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะของพี่สาสาจะมีคลิปเสียงที่พี่สาสา
ได้สิ
เอากำลังเปื่อยเลย
หลังจากขายหุ้นแล้วได้โทรมาสอบถามอีกทีนึงค่ะ อันนี้เป็นเหตุผลเลยว่าทำไมเราต้องมีสัญญารักษาความลับกับพี่สาสา เชิญฟังได้ค่ะมีสองคลิป
ก็โอเคนะ
นี่คุณเอามาหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อร่อยอยู่
ออมสุชาเรคคอร์ดเอามาเปิด
เป็นบทสนทนา
ถ้าพี่จะออกจาก picture นี้ไปเลยพี่ไม่ยุ่งเลยพี่เซ็นกลับไปให้เซ็นเอกสารกลับไปให้พี่แอมทั้งหมดออมทั้งหมดแล้วพี่ไม่ยุ่งกับใครเลยสักคน
เข้าท่าเข้าท่า เปรี้ยวหน่อยๆ โอเค mission complete
พี่จะออกมาแล้วพี่เองเป็นตัวสำคัญเนาะในการที่แนะนำสองคนเจอกันพี่แอม
ฮ้อน สวัสดีครับ